ตอนหูเดินยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ลำไย ไหทองคำสวัสดีนะคะ
เนมปีโป้สวัสดีแล้วกันนะจ๊ะ
ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแมสให้ดูก่อนว่าตัวจริงมานะคะ
อ่าตัวจริงตัวจริงตัวจริงเอาเปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวตุ่มหูข่อยกันไงนะ
<laughs> ระวังระวังเราตะหูด้วยเออเออโอเคตัวจริงนะฮะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะต้องขออนุญาตใส่แมสร้องเพลงเนื่องจากว่า
ครับผม อ่า
สถานการณ์ยังไม่ได้ปกติเต็มที่นะคะวันนี้ต้องขออนุญาตแฟนๆหลายๆนะคะตัวจริงนะคะแต่ว่าใส่แมสเฉยๆนะ
ใช่แล้ว ด้านล่างด้วยนะฮะ ครับผม
แล้วก็วันนี้อาจจะไม่ได้จับมือนะต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเอาไว้โควิดหายเดี๋ยวแบบไกลชิดเลย
ครับ ให้มันหมดไปก่อนอ่า
แมนค่ะวันนี้ก็สนุกกันเต็มที่นะคะแต่ก็อย่าถอดแมสกันนะใส่แมสกันด้วยแล้วก็เว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะ
ครับ ครับผม